สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวดีสำหรับราคายางพาราวันนี้นะคะ ก็คือประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น สาม บาทนะคะ แต่วันนี้เรามาดูราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงานนะคะ ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ค่ะ สำหรับสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยนะคะ น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น สองบาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูยางแผ่นแล้วก็ยางก้อนถ้วยกันนะคะ ว่าจะมีราคาเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันบ้างค่ะ สำหรับประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชนิดยางก็คือยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ หกสิบ บาท สิบห้า สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ไม่อัดก้อนนะคะ หกสิบสาม บาท สิบห้า สตางค์ค่ะ และก็ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท สามสิบ สตางค์นั่นเองนะคะ สำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ เมื่อราคายางพาราเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราจะได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าราคาสูงกว่าราคาประกันนั่นเองค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ก็ถือเป็นอีกข่าวดีนะคะสำหรับที่ราคายางพาราตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ ชาวสวนยางพาราบางท่านบางรายบางพื้นที่จะมีการปิดกรีดยางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวราคายางพาราประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ